สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร พบกับผมเกษตรสามารถในรายการตามติดชีวิตเกษตร วันนี้ผมไปติดตามการดำเนินงาน แปลงใหญ่ข้าวหมู่ห้าตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ไปดูนวัตกรรมใหม่ที่นำมาใช้ในพื้นที่ เป็นการดำนาโดยใช้เครื่องดำนา ถ้าในพื้นที่อื่นก็มีคนใช้มานานแล้วครับ แต่ในพื้นที่อำเภอตาลสุมเอง มีคนนำมาใช้น้อยมาก ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้แรงงานคนต่างกันมากเลยครับ เหมือนแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ ถ้าใช้แรงงานคนก็ประมาณ สิบ คนดำทั้งวัน แต่ถ้าใช้เครื่อง ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว การจัดการในแปลงง่ายมาก เนื่องจากเป็นแถวเป็นแนว แต่ช่วงเตรียมการอาจต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ
นี่เปรียบเทียบก็หยอดเป็นไรครับ
ตัวนี้ อ่าคันคันเปรียบเทียบครับแปลงหยอดจะมีข้อแตกต่างในเรื่องของการการเตรียมอ่ากระบวนการการเตรียมการนะครับ
หยอดนี่
คันหยอดนี่จะสะดวก
ใช้เวลาเร็วเร็วขึ้นอีก
ใช้เวลาเร็วคันหน้าหยอดนี่ใช้เวลาประมาณไร่หนึ่งประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ
สิบนาทีแต่ว่าต้องเตรียมดินดีๆเนาะ
ต้องครับคือเตรียมดินที่ให้ล้วน คืออ่ามัน เวลาหยอดนี่มันจะกบได้ดีๆนะครับ
กลุ่มเฮานี่มีทั้งหยอดทั้งหน้าดำ
มีทุกรูปแบบครับ
ใส่ทุกรูปแบบ
ถึงครับพื้นที่อ่าถึงกับความต้องการคือความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ขั้นพื้นที่เหมาะดำกับดำขั้นพื้นที่เหมาะหยอดก็คือหยอดคือบ่ต้องรอน้ำฝนคือหยอดล่อเลย ก็สะดวกน้ำนะครับแล้วก็เขาเขาจะเกิดเป็นแถวงาม การดูแลเรื่องวัชพืชก็ง่าย การดูแปลงก็ง่ายแล้วก็ผมมองว่าผลผลิตน่าจะดีกว่าว่านแน่นอนครับ